ถ้าคุณเดินผ่านเด็กขอทานแล้ววันหนึ่งเขาลากแขนคุณกลับบ้าน คุณจะกล้าเดินเข้าไปไหม เพราะสำหรับชายคนนี้บ้านหลังนั้น ไม่ใช่แค่สถานที่เก่าๆ แต่มันคืออดีตที่เขาหนีและทิ้งไว้มาทั้งชีวิต และสิ่งที่รออยู่ข้างใน คือความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าโชคชะตา เด็กขอทานสองคนพาเศรษฐีกลับบ้านใครจะคิดว่านั่นคือครอบครัวแท้ๆที่เขาเคยทอดทิ้ง แสเชดลอลงบนถาดหักหัก เสระชราเดอแยกผะซอแค กลิควัดจาฟูแต่จมูเขา เสียเดะซอเรียเขาสระแอเบ ตาเอสอถึกยีกแว มือเละจัดชาเขาสระแอแน่จนเอร้อนวะ เขาเอ่ยถามว่า ทำไมหนถึกเรียเขา เดะคอโตต้อ บอกวะ มีขนอยยาไหเจเขา หัวยายเขาเต้ดะ เหงือกเยะไหซื้อตาเอ ลมสระแอไม่ผ่าตาเขาเหมือจะเตือนบางอะ เขาเดินตาเดะสอไปตาทาดิน เสียแผลจาเหลเกกอเสียร้าใจเขาเป๊ะคระแรสระไอไม้ม้วนรอนา กลีอับชือลอยจาผนัดไม่คอยประสาทตาเอเขา ทำสระไอไม้ม้วนเขาก็อยู่ก็ ร่างกายสระแอน่ะเหมือนบางอาจกำลังจะโปอสระไอไม้ม้วน เด็กคอเล็ดหัดกลัดมองเขา แสอัดลงบนแผดหาบอใบไม้นอนหนูหอหีบเล็ดจนเขาเหกแผลเกดำดำในใจเขาเหมือถูจี้ดอดเหล็กร้อ เขาเอื้อมือแต่ไหลเด็ก แต่เด็กพระออดเหมือกลัดบางอะ เสียเด็กน้อเอ่ยเบาๆบาดอยู่ต่อนอนี่แห เขาหยุดหายสระไอไม้ม้วนหนึ่ง ลมแอถอจนเขาเหมือจะลัดหัดใจตะแท เด็กพาเขาเข้ซอมือ แสงมอสวะลงบนประตูไม่แตกแยะ กลิเกตเหมือถูดะขึ้นมาอีกคระ เขายกมือแต่บานประตะ แต่ปลายเล็ดสัตว์สะท้อภาพบางอะ ภาพที่ทำสระไอไม้ม้วนเซอกเขาแทจะหยุดเต ภายไอฮอดนะ เงาใครคนหนึ่งขยัดตัวชะ เสียหายสระไอไม้ม้วนเรียเขาสระแอแผลอเบาๆและตรงนาโต๊ะ มีรูเฟรเก รูปผู้หญิปูเดะสอ ใบหนที่เขาเคทิกไว้สระไอไม้ม้วนอดไกลพลบ แวสาตาเขาไหรี่ ขาอ่ออาจนแทดไม่อายืดใด ก่อนที่เงาสระไอไม้ม้วนในอ้อจะหัดมา พร้อมเสียที่ทำสระไอไม้ม้วนเขาเยะซื้อถึงกระดู เงาสระไอไม้ม้วนในอ้อข้อมยมกขยัดอ ฟุบลอยคือตาแสมอ ทำสระไอไม้ม้วนเขาเหตุเคสนอผูหยิกคำมยมก เสียลมโผชาว่างเล็ระโวประตะกับพนัด ทำไหแผดหากเขาไหสัตว์เรากาจะตัดสระโอออมาจาในอ้อ เขาเหตุนี้ผูหยีสัตว์ วาดไหลเล็ดเหมือจะลูไคบางอะ แต่ก็ต้อขาดกออากาศเหมือไม่ยอสัตว์ เขาอ้อปาจะเอิกเรีย แต่เสียหนึ่งก็ดัดคือ เสียที่เบทวาดแฝงด้าอสรไม้มาลายแหละคม เสียเดะโตเอกแหวัดเขา พ่อมอดแม่อยู่สระไอไม้มวนหน้า พ่อทอดแม่บอดเราหายรอวะหนึ่ง คำว่าแม่ เสื้อหนัดเขาแน่ หัดใจเต้ดะเหมือจะฉีดออเปะสอมยมก เขาเดอเคอ้อ ฟุดฟุดขึ้นจากพือดินกลีอะชื่อตีเคมอจนเขาไอเบมยมก แสมอตกลงบนผมยุกยุกของผูหยิกขายเบือดนอ เทหน้าคอดหลัง ไหลตกลงเหมือนแบดหัดหนัดมานา เขาเหตุแขเรียของเทผะชามุนอ นีดไหวไหวคล้าจัดบางอใต้หะ ร่างกายเขาสระแอน่ะสูหยอดไม่ เด็ดเล็ดเดอเคไปหาเท แล้วแต่เบมยมกบนไหล แม่พอมาแล้ว คำว่าแม่พอมาแล้ว สะเทาะสระไอไม้ม้วนหัดหัดเขาวูกวา เหมือใครเอาโซเกมยมกมาผูหลักรออีกคระ ผูหยีกเงยหัดชะมยมก เศษผมยาวคลุดนอ แสออดลอจนเห็นรอยมะดำดำบริเอจมู เขาเหกปากเทขยัด เสียเบมยมกหลูกอ เสียที่ทำสระไอไม้ม้วนเขาเยะซื้อไปทั่วหลัด เทพูช้าทีละคอ เหมือคนที่ชัยแกรดหมดไปนาน แต่ยัดฝือพูดหย่อยากลำบับ ทำไมถือกลัดมา ทำไมถือที่เกรดไวนา คำสุดท้อณปะตุคืดเหมือควาเจทะละอ หัวยายเขาสระแอหนักหนัด ขาอ่อจนแททอนลัดลงกันก่อนพือ เด็กคอรีเคมาจังแขเขาไว้ เล็กแรดเนาะทว่าก็ทำสระไอไม้ม้วนเขารู้สึกหนัดเหมือหิก็ผูกดอดหัดเขาไว้แน่ ผูหยิกข้อตัวอ่ออีกนี้ เสียลมหายสระไอไม้ม้วนเทสัตว์ แต่พ่อเอ่ยชื่อเขาออ ชื่อที่เขาไม่ได้ยิดมานา ชื่อที่ตาเอเขาเบอร์โพคือจนโลดหมุก และเทเอื้อกมืออาจไห นิซีสัตว์ตกลงบนแผดอกเขาเบาๆแล้วเทพูดอีคระ คำที่ทำไหละมหาใจเขาแทจะขาดหายสระไอไม้ม้วนพร้อมพือใต้เอ เทพูอีคระ เบจนแทจะเป๊ะเสียลมเลือดหลุบมาจากระดู แต่แฝแรงอสรไม้มาลายบางหยอดที่แทงเคกลาอกเขาหยอดหนัด กลัดมาทำไม หรือคิดว่าพอไถอาจควาเจเรา หลัดจาที่พอไป หัวยายเขาสันเกิดคำสระไอไม้ม้วนแต่สระโอกาสในหัด เสียเด็กเล็ดหันมองเขา ตาสระไอไม้ม้วนประวอดนอจนเขารู้สึกเสียลมในร่างกายสระแอคอมยมก เขายาจะผู แต่เสียติมยมกในคอดะคืดออกมาแต่สระโอกัดกัน เหมือรากายไม่ยอหายผู้ควาจริที่หนีมานา ผูหยีกหยีกรูในมือเท ก้อนแต่เก มุสีปอลอด้วยเหงื่อที่ไหลจาแก้เทเอง เทคลีรูนะอ ในความอมือที่มีแสงมอชั่วมยมก เขาเหกพาในรูนะ ผ้าที่เดะสอนอนอยู่บนไหเท ผ้าที่เขาเคเคีย ผ้าที่เขาเคทิออ ขาเขาสัตว์เหมือจะหัด หัวยายวูกำลังจะไปไกลจากห่อเก๋มยมกนะ แต่เด็กคอเล็จัดปลายเสื้อเขาไว้แน่ พ่อหยอดไป พ่อยัดระรูนี่ก่อ เขาเอื้อกมือไประรู ปลายกระดาเก๋มยมกสัตว์แขกกะนิเขา แต่ใจเขากลัดอาอาจเหมือเด็กหลงทา ไม่จะว่าต้อทำสระไม้มาลายกัดพาที่ย้อนมากระแทตาเอ ผูหยิดดะหักคือ เสียลงลัดหยับแห่จนเหมือขีดไม้ครูขูบนกะลา เทศเอ่ยชื่อเขาอีคระ ชื่อที่เขาไม่เรียไข่ฝากมานา และเทพูต่อ คำที่เหมือนเอาเรียควาดผีใจเขาออมาวาบนพือ ชื่อลูกเรา ชื่อทีพอตัดหายพอสระไอไม้ม้วนวัดนะ เขาเซก็กำแพ ฟุตกจาเพดาลงงบไหลเขา กลิหายเกตีจมูจนเขารู้สึกคลื่นไส้พูดขึ้นสระไอไม้ม้วนอก เด็กโตก็เคกมา ยืดรูดหน้าให้เขาอี และภูเบ พอจำได้ไหม พอสัตวะนะไหม วะที่พอสัตว์จะกลับมาหาแม่กาเรา เขาแทดหยุดหายสระไอไม้ม้วน หูสระแอวูดเหมือจะดับเสียไปชาครู่ ขนสระแอลุธาตุแผดหะ ผูหยิกข้อเคกมาอีเละ เงาเทลากหยาดบนพื้นดิน เสียเทแกมยมกขูกับไม่ เทเอื้อกมือจัดไหลเขา ปลายเล็กลูเบาๆแต่หนัดเหมือหิทะหลัดมาถึกเขาในคระเดนี เทเอ่ยเสียที่แต่ละคำเหมือจะขาดหายสระไอไม้ม้วนร้อ พอที่เกรไวเพรอาจกลัดกออาจความจัดขอพอเอเอง แต่ทุกวะเรตากรอ เขาสัตว์หัดใจ ร่างกายเหมือจะละตกลงกัดพือ มือสระแอนอสัตว์จนเขาแทจะทำหากำลังจัดละมหาใจตะเองไว้ เด็ดเล็ดเดินมาประกาศนอกเขา นอตาเป็ดเมะใสใสอจาขอตา และผู้คำทีทำให้เขาแทจะอยู่เปรีย พ่อหยอดไปอี พ่อสัตวะนะว่าจะกลัดมา และพอก็ไม่เคกลัดจริต เสียงหายสระไอไม้ม้วนเขากระทบกะกลาอก ใจเต้ดักแรจนมือเขาสันออดเหมือคนเจ็บไข้ และผูหยีก็เอิดอีคระ คระที่ทำให้ลมรอรอสระไอไม้ม้วนห่อแขกเฉียดไม่ใด เทพูวะ พ่อที่ฉัดตอโลไว แต่เลือพอ ทิกลูไวทำไม คำว่าทิกลูไวทำไม ผู้ออจากป่าเทเหมือหอกปลายแหแทงซะเคกลาอกเขา ละมหาใจเขาสระแอตะกะกะ ร่างกายชาไปทัดแข เด็ดเล็กขยัดเคดมอนอกเขา เศษผมยุ่มยมกกอบนหนเละ ตาสระไอไม้ม้วนมองเขาแบบไม่เคสระไอไม้ม้วน ไม่รู้จะระควายนี้หายไหว เสียลมหายสระไอไม้ม้วนผูหยิดะผะในอ้อ สัตว์ไมยมกหยับแหดเหมือจะขาดหายสระไอไม้ม้วนใดทุละ เทศยกนี้สี่แต่รูเกตในมือ แล้วดะหายเขาอีคระ ดูนี่ พอว่าจะพาเรไปอยู่ไข่อบอุ พอว่าจะไม่หายเดตารอบลอลิงมอมาฝอฝา แต่พ่อกอดหายสระไม้มาลาย รูสัตว์ กระดาษเหลือรอขามยมก แต่พาในรูคมชักเหมือเรียใบ พาดของเขา ยิกะผูหยิกคนเดียคนนี้ ยือกะเดะสอที่เขาเพอรูวะเปะลูเขา หัวยายเขาหวีวูปรอแสงออสวะลงบนหนเขา จนเงาเขาหายสัตว์บนพื้นดิน เหมือเงาเขาเองก็รักควาเจดไม่ไหวแล้ว เดะโตเดิดมาจังแขเขาแน่ มือเล็กของเดะสัตว์เหมือหีเยะที่เกาะเขาไว ทำให้เขารู้สึกว่าประกายไม่อาจะถอยออไดอี พ่อเคตบอก เดะโตพูดเบมยมกแต่หนัดเคตหัดใจเขา พอว่าจะรักเรพอว่าจะไม่ทิกเร เขาก็น่อหนี แต่ผนัดไม่ด้าหลัดก็ขูหัดเขาไว ผิกำแพเยะชื่อตีแผดหาจนเขาสัตว์ออ ผูหยิกครอบลุกขึ้นจาที่หน้าขาเทสัตว์เละมยมกเหมือคนหมดแร แต่แวตาเทกลัดแขจนคมเหมือเหล็กดา เทเดินมาต่อนอกเขา ระยะไกลจนเขาได้ยิกลิเหงือกและกลิยาเก๋มยมกบนเสื้อเท กลิที่เขาเครู้จักมานา กลิที่ทำหายคอเขาแน่รีบไปหม นิเทลูแผดอกเขาเบาๆปลายเล็บของเทสัตว์จนเขาเหมือจะขาดหายสระไอไม้ม้วน เทพูดช้ามยมกทีละคอ แต่ทุกคำเหมือนฟาในหูเขาดะกะกู้ พ่อที่ฉัดไวสระไอไม้ม้วนและพอก็ทิเดะสอ พ่อกลัดมาทาหายตอนนี้ เพรควารู้สึกผิดหรือเพรพอหมแลบวะ เขาสัดใจ คำว่าผมทำหายคอเขาเกรตสระโอเหมือจะสะอืดอ เดะเล็ดยือขึ้นหาเท แล้วพูคำทีทำหายหัดเขาแทจะหยึกหยุก แม่รอพอ แม่ไม่ยอดไปไห เพรแม่บอกวอพอต้อกลัดมาฮะเร หัวยายเขาเต้ดะหนัด ลมรออผะปาเขาแรงผิดปก มือเขาแต่กำแพดเละมยมกเพราะไม่รู้จะพายุระตาเองหายไหวอี ผู้หยิดหายสระไอไม้ม้วนหนึ่ง และเทเอิดคำทีเหมือจุดไฟเพเขาจาด้าใจจนทะอกสระแอรอ พ่อกลัดมาตอนนี้ทำไม เพรพอเพอรู้ เดะสอคอหนึ่งเป๊ะลูพอเหร ตอนจบบทสรุปของการกลับมา ความเงียบปกคลุมบ้านไม้เก่า มีเพียงเสียงลมหายใจสั่นของเศรษฐีผู้เคยหนีจากความจริง และเสียงหายใจอ่อนแรงของผู้หญิงที่เขาเคยรักที่สุดในชีวิต ชายคนนั้นยืนนิ่ง ก่อนค่อยๆทรุดตัวลงบนเข่าตรงหน้าเธอ ดวงตาแดงก่ำจนแทบลืมขึ้นไม่ได้ น้ำตาไหลรินเต็มสองแก้มเหมือนเขื่อนแตกที่กลั้นไว้มานานหลายปี ฉันผิด เสียงเขาแตกพร่าเหมือนกระจกที่แตกไปแล้วไม่มีวันเหมือนเดิม ฉันทิ้งเธอทิ้งลูกเพราะความกลัวของฉันเอง และไม่มีวันไหนที่ฉันไม่เสียใจ มือสั่นๆของเขากุมมือเธอไว้ มือที่ผอมแห้งและเต็มไปด้วยร่องรอยชีวิตที่หนักเกินกว่าคนคนหนึ่งควรแบกรับ ผู้หญิงมองเขา นาน ก่อนค่อยๆหลับตาลงแน่นขึ้น น้ำตาของเธอไหลออกมาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพราะความเจ็บ แต่เพราะเป็นครั้งแรกที่เขากลับมายืนตรงนี้จริงๆ เธอพูดเบาเหมือนลมหายใจสุดท้ายของวันที่เหนื่อยล้า ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอชดใช้ ฉันแค่ไม่อยากให้ลูกต้องโตขึ้นโดยไม่มีพ่อ เหมือนที่ฉันเคยต้องเผชิญ สองเด็กน้อยค่อยๆเข้าไปกอดทั้งคู่ อ้อมกอดเล็กๆที่อุ่นเหมือนให้โอกาสใหม่แก่หัวใจของทุกคนในห้องนั้น ชายคนนั้นยกแขนโอบลูกทั้งสอง แน่น เหมือนกลัวว่าหากคลายออกพวกเขาจะหายไปเหมือนความผิดพลาดในอดีตของเขา ตั้งแต่นี้ไปเขาพูดด้วยเสียงหนักแน่นที่สุดในชีวิต พ่อจะไม่หายไปอีก พ่อจะอยู่กับครอบครัวของพ่อ อย่างที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก ผู้หญิงยิ้มทั้งน้ำตา เด็กทั้งสองหัวเราะทั้งที่ยังสะอื้นอยู่ ลมเย็นพัดเข้ามาในบ้าน กลิ่นเก่าที่เคยทำให้เขาเจ็บ กลับกลายเป็นกลิ่นของบ้านที่เขาคิดถึงมานานเกินไป และในบ้านเล็กๆที่ซ่อนความเจ็บปวดมายาวนาน เสียงหัวเราะครั้งแรกในรอบหลายปี ดังขึ้นอย่างอ่อนโยน เป็นสัญญาณว่าครอบครัวที่เคยแตกสลายกำลังถักทอขึ้นใหม่ ด้วยการให้อภัย และการกลับมาอย่างแท้จริง